เอาละนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox เหมือนเดิมนะครับ ก็ จากคลิปที่แล้วผมก็เล่น Ninja Legend นะครับ แล้วก็ ก็ตอนนี้ผมก็เจอเกมหนึ่ง ชื่อดูน่าสนใจนะ Unboxing เหรอ เปิดกล่อง อืม ไม่รู้สิ ก็ต้องลองเข้าดูก่อน อ้อ เกมมีการโหลดด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเพลงไหม ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ว่าผม ปิดปิดเสียงไปเลยแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจหาปุ่มปิดเสียงนะ โอ้กระตุกกระตุก อ่ะ ไหน ทำไง เดินมาตรงนี้ ทำไมต่อ ก็เปิดกล่องอ่ะ อ๋อเราได้อะไรมาเนี่ย Stay cool ก็ ดูดิ อะไรเนี่ย อืม quest อะไรเนี่ย ฮะ เพิ่งเข้าเกมมามัน ไอ้นี่แล้วเหรอ ได้ ได้เงินแล้วเหรอ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ไอ้นี่มันใส่เพื่ออะไร อ๋อ มันเพิ่ม damage เหรอ เฮ้ย ทำไมเพื่อนเขาไอ้นี่ เฮ้ย นายชื่ออะไร ปาร์คเจนนี่ เออ ปาร์คเจนนี่ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน ปาร์คเจนนี่หวัดดี มัน มันซื้อค้อนอะไร คือค้อนอะไร เอ้ยเอ้ยเก็บเงิน แล้วก็มาเปิดอ่ะ โอ้ ช็อต อยากได้แบบช็อตเดียวอ่ะ เออ โอ้ จะบ้าตาย เงินในเกมนี้นี่มันหาง่ายมาก
Nice.
อืม เราจะใส่หัวเบคอนนะ ว่ามันเข้ากับเราดี โอ้ สวัสดี อาเดชิ ชื่ออะไร N สองพันเก้าห้า What สิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มากในเกมนี้คือ ถ้าสมมติเราอยากต่อยไอ้กล่องนั้นนะ เราก็แค่กด
Oh my god! Wow!
อ่ะ เอากล่องนี้ดีกว่า โอเค โอเค อ่าฮะ อ้าว เราไม่ได้ของแล้วเหรอ ฮะ อ้าว ของเราหายไปไหน อ๋อ เราได้เงิน จากเควสสำเร็จ ทีนี้ผมมีเงิน แปดสิบแปด ผมจะเป็นคนที่แบบเล่นแบบสายฟรีอะ แบบฟรีอะ แบบไม่จ่ายเงินอะไรเลย อู้ เงินเยอะจังเลย คริสต์มาสอีเวนต์ ในอีกสี่วันมันก็จะหมดแล้ว อีกนานเลย เอ่อ อู้ ได้กีตาร์มา กีตาร์นี่มัน โอ้ my god เปิดกล่องใหญ่ๆ มันอาจจะได้เงินเยอะ อือ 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 มันนานมากจริงๆนะเนี่ย จริงจังแป๊บ ไหน โอ้ เราอยู่อันดับสาม เราเปิดกล่องไปแค่สิบห้ากล่อง เอ้ย ตั้งสิบห้ากล่องนะ อะไรอะ อะไรอะ ไปไหนอะ ฮะ วีพอน อ๋อ เรา เรา เราอะไรเนี่ย เราซื้อได้แล้ว ก็ซื้อ เก้าร้อย อย่าไปสนเลย แล้วยังไงต่อ อู้หูอือฮึ อือฮึ อือฮึ พี่เปิดเร็วขึ้นนะ เราก็มาเปิดตรงนี้ต่อเลย เฮ้ย อะไรอะ น่าจะเลือดเยอะน่าดูเลยนะ มันไอ้นี่ โห อย่าเลย เราอย่าไปยุ่งกับมันก่อนละกัน นี่เรายังไอ้นี่ไม่ได้เลย เรายังไม่ได้ของเลยนะ ของมันไปไหนหมดอะ เฮ้ยเอาเอากล่องนี้ โอ้ one shot one one shot one shot เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเก็บเงินก่อน ปื้ม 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 ก็สรุปได้ว่าก็ เกมนี้ก็มันก็ แค่เออ มันก็แค่ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ ก็เราก็เปิดกล่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็แค่นั้นแหละ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับ ก็ เพื่อให้คลิปมันสั้นๆนะ ก็สวัสดีครับ
No! God, please, no! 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 No!